สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะ วันนี้มาดูพัฒนาการของเด็กชายพูลทรัพย์เริ่มดื้อแล้วนะคะนี่ปล่อยเบิ้งเสียจะได้ <laughs> ดูนะดูเออเออหนีบหนีบหนีบเอาออก <laughs>
โอ้
เอาแรงเยอะนะหนูเอาเอาพอแล้วซ้ำนั่นแหละไม่แห้งแล้ว
คือบ่ได้จับ
พอแล้วคือโดนน้ำแล้วดีดนะคะนี่เอาปล่อยกระคุให้เบิ้งเสียจะได้
ปล่อยกูกับคุมุนเลยแล้ว
ลองเบิ้งดีดนะคะนี่ เริ่มดีดแล้ว ลองว่างไว้เบิ้งเขาเสียจะได้ <laughs> ล้างมือออกเนี่ยแรงเยอะนะนี่เริ่มดีด เริ่มมีอาการดีด เอาโซนเลยโซนเลย เออเออ <laughs> เอาลองว่างให้เบิ้งว่างให้เบิ้งเสียจะได้เดินตามพ่อ เอาเอาเอาบ่เนาะสิสิเล่นพ่อเนาะบ่ได้เล่นคุเนาะ
แห้งหลาย
แรงเยอะนะ ลองย่างเล่นนะเบิ้งเสียจะได้เอิ้นเอิ้นเอิ้นสวัสดีครับ สวัสดีครับผม เอาเอาเอา
กล้วย
สิแลน
กล้วยเล่นบ่ได้เอาแห้งหลายกล้วย
สิแลนนะพอ นึกว่าจะเดินไปหาแม่นะนี่ แต่ว่านู่นมันจะมาดัน อื้อ
คุณนะ
อื้อแห้งไหม
มันมองแห้งหลาย
มันได้แห้งหลายแท้
หาวแล้ว
มื้อเช้า เมื่อเช้าแม่ควานเข้าไปกวาด กวาดขยะนะ วิ่งมาข้างหลังมาชนแบบนี้เลยค่ะ ตั้งหลักไม่ทันนะ
เอ๊ะเอาใส่เอาใส่นี่เอาใส่นี่จะเอาให้กินอีกเอาใส่นี่ใส่ยางเอ้ย
ไปหาแม่แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะย้ายฝั่งมาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะคะ แดดฝั่งนู้นเริ่มมาแล้วนะคะ เด้อมาเด้อ
นี่นี่
เด้อมาหาพอเบิ้งมาเบิ้งพาเหรียญเร็ว พาลองพาวิ่งรอบคอกดูจะทำยังไง น้องโพ <laughs> น้องโพกลัวลูกหายนะ เอาเดิน ต่อแตะต่อแตะมาแล้วนะสวัสดีครับ
แรงจับเบิ่ง
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อืมนะเริ่มเก่งเริ่ม เริ่มดีดนะ งัดคอกแล้วนะนี่ เริ่มงัดคอก ไปแล้วค่ะ ไปหาแม่แล้ว ตัวเล็ก ถูกน้ำแล้วดีดนะคะนี่ แล้วก็ล้างเนื้อล้างตัวให้นะคะ น้องจะได้ไม่ตัวแห้งนะ มาแล้ว เดี๋ยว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 ถอยประทัดเดี๋ยว เดี๋ยว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง <laughs> อย่า <laughs> เข้าไปข้างในไม่ได้นะกันนี่ ดีด เมื่อเช้าแม่ควานกวาดขยะอยู่ตรงนี้นะคะ หันหลังให้ วิ่งมา <laughs> ชนนะ เมื่อเช้านี้แม่ควานก็ตั้งหลักไม่ทันนะ โดนเต็มๆเลยนะ แรงเยอะนะ เริ่มเริ่มจะแข็งแรงนะคะ เริ่มดีดแล้วนะคะ ถ้า ถ้าไอ้แข็งแรงกว่านี้เข้าไปข้างในนี่ ต้องแรงเยอะนะคะ เอามือดันไว้ยัง ยังสู้ไม่ไหวนะคะนี่ ดีดแล้ว เริ่มเรียนรู้นะคะ เรียนรู้เร็วนะคะน้อง นี่เห็นแม่ควานเดินมา <laughs> เอาอีกแล้ว ถอยก่อน ถอยก่อน เห็นเข้ามาข้างในแล้วน้องจะเดินตามนะเนี่ย นะเดี๋ยว มาแล้ว <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าพึ่ง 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อย่าสั่น อย่า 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 อย่าซน อย่าเด้อ อย่าเด้อ โอ้โดนนานนานนาน ตีลังกาเลย <laughs> แรงเยอะนะ ถ้าเห็นมีคนเข้ามาข้างในคอกนะ น้องก็จะมาเล่นด้วยนะ วิ่งเข้ามาหาเลยนะ เริ่ม เริ่มแข็งแรงแล้วนะคะนี่ ถ้าเล่นกับพ่อควาน พ่อควานยังว่า อู้ แรงเยอะนะคะ ดันแต่ละทีนี่สู้ไม่ไหวนะ <laughs> แรงเยอะจริงๆนะ ทำไรน่ะฮะ ทำอะไรครับ ดูนะ เดี๋ยวจะลองเดินเข้าไปอีก จะมาไหม จะมุดดินนี้หรอบ่ ดูทำ <laughs> ดูทำนะ ปึ๊บ ลุกขึ้นแล้วค่ะ ลุกขึ้นแล้ว ถอยก่อน ถอยก่อน รู้จักเอาหญ้า หรือเอเล่น เอาหญ้าใส่มือนะ หยิบหยิบปึ๊บปึ๊บ มาแล้ว มาแล้ว ตึ๊ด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  ตืด เบรก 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 เดี๋ยว สวัสดีครับ ต้องเอามือดันไว้นะ ไม่งั้นชน <laughs> วิ่งไปแล้ว เมื่อเช้าได้ยินเสียงรถนะคะ พอดีรถเขามาส่งต้นสับปะรดนะคะนี่ ได้ยินเสียงรถแล้วร้องขู่นะคะเมื่อเช้านี้ รู้จักร้องขู่นะคะ เอายืนขู่นะคะ ยืนร้องขู่ หูกระพือเลยนะคะเมื่อเช้านี้ หูตั้ง ตอนนี้รถต้นสับปะรด ของน้องพูนทรัพย์มาส่งแล้วนะคะ สับปะรด <laughs> เอาลงมองนี้ก็ได้ตัวไกลๆนี่ รถต้นสับปะรดมาส่งนะ พอดีสับปะรดหมดแล้วนะ สับปะรดสวยๆเลยนะคะหนูหนึ่งคันรถก็แปดร้อยคะแนนนะ สับปะรด
หนูอีหลาได้กินอีหยัง
มาแล้วต้นสับปะรด
เป็นสะเก็ดตัวนี้
สวยๆนะ ให้น้องช้างได้ทานนะ ขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านด้วยนะ คะแนนทุกๆคะแนนนะ ที่ช่วยสนับสนุนนะ อุดหนุนผลไม้นะ ครอบครัวน้องเสกสรรนะคะ คะแนนที่ได้นะ เราก็นำมาเป็นค่าต้นสับปะรดนะ ค่าน้ำมันนะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะนี่ ตอนนี้สับปะรดก็มาถึงแล้วนะคะ ต้นสวยๆเลยนะคะเนาะ <laughs> อันนี้ได้ยินเสียงรถ เข้าไปอยู่ใต้ท้องแม่แล้วนะคะเนาะ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ไอ้หนูน้อย
เอาใส่กะละมังไว้
ให้ผู้ใดล่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะ กด ซับสไครบ์ นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องเสกสรรด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ